เมื่อก่อนลอตตี้เห่าอะนะคะ วัดดา โอ้
Kad se to raz... To je ne se otvore.
อือหือ
Sasvim mali.
มองอะไรพวกเอง Wieder viel Fleisch, ne? สวัสดีค่ะทุกคน อุ้มมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะ พวกเราสบายดีค่ะ อุ้มไม่ได้ลงคลิปสองวันเพราะว่า ลูกสาวของสวมานะคะ แล้วคือก็ต้องไปรับด้วยนะคะ แล้วก็แวะไปบ้านพ่อปู่ด้วยค่ะทุกคน แต่อุ้มไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เพราะนางอะ อายค่ะ นางบอกว่าเธออย่าถ่ายฉันได้ไหม ฉันอะอยากถ่ายนะ แต่ว่าฉันอะแบบ นางคือนางช่วงนี้นางอ้วนขึ้นหลายกิโลมาก นางก็เลยเป็นคนนะคะ เป็นเด็กที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเลยค่ะทุกคน ไม่เหมือนเรานะ <laughs> ไม่เหมือนเรานะ สภาพเราดิบๆเถื่อนๆงี้ ทำไมเราแบบมีความมั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะ เออ Guck mal, wie schön. โอ้โห เอ้า เอ้า สวยงามมาก เราก็เลยเออเออฉันไม่ถ่ายเธอหรอก แต่ถ้าถ่ายเห็นแวบๆก็แวบๆแล้วกันนะ ฉันจะไม่ถ่ายเธอลงคลิปก็เอาตามใจเขาแล้วกันนะคะ เราเนาะ เออนะทุกคนค่ะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ อุ้มก็เลยว่าไม่เป็นไร ฉันมีคลิปค้างอยู่สองวันสามวัน เดี๋ยวฉันไปลงคลิปเก่าของฉันก็แล้วกัน <laughs> อู้
Opa.
อู้
E, nemoj napolje.
โย
Naprijed, naprijed. Neki ide, nije neka.
ย่า เราอยากรู้อยากเห็น
Sasvim mali.
โอ้ยเบบี้
Četiri komada.
ออกโลกแล้ว
Kola.
Jesi se ti zakačio tu? Po nogu.
Ono dva muško, jedan žensko.
อ่าฮะ
Muško, onaj tamo.
ยาก ป๊าป๊า ลงมาฮัลโหลก่อน โอ้
Kad se to rascveta, onda to da slikaš kad bude puno cveta.
yes เอ้ย ออกแล้
A?
ว
มาบ้านลุงนะคะ ทีไรเราก็ไม่วายที่จะแอบจอบเบิ่ง สวนของอีกคุณลุงข้างบ้านนะคะ อีกถัดไปจากบ้านคุณลุงเนอะทุกคน เขาทำสวนแบบสะอาดสะอ้านเรียบร้อยมากนะคะ เป็นคุณ คุณลุงที่แบบอายุมากแล้วแหละ แกไม่ค่อยอยู่บ้านนะคะ ส่วนมากจะใช้ชีวิตอยู่ที่เยอรมัน ยกเว้นว่าช่วงหน้าร้อนอ่ะ แกถึงจะมาอยู่บ้านที่เซอร์เบียค่ะ สวก็ช่วยตัดหญ้า ทำไมสวมาช่วยตัดหญ้าอีกแล้ว เพราะว่า ลูกชายของคุณลุง
จบสวน
เอานะคะ เครื่องตัดหญ้าของคุณลุงไป เพราะตอนนั้นนะเขามาแล้วเขาก็เอาเครื่องตัดหญ้าไปแล้วก็โทรติดต่อไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้ก็เลย <laughs> ลุงจะตัดหญ้าเองก็เดินแทบจะไม่สะดวกอยู่แล้วนะ สวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันมาตัดหญ้าให้เธอละกัน วันนี้สวทำตัวเป็นพลเมืองดีค่ะ <laughs> อุ้มก็แซวนะ นางก็บอกเธอต้องถ่ายคลิปตอนที่ฉันตัดหญ้าตอนที่ฉันทำงานเยอะๆ ไอ้ตอนที่ฉันแบบขี้เกียจขี้เกียจนะ เธอไม่ต้องถ่ายนะ เอฟ ซี เขาจะได้ว่าฉันเป็นคนขยัน อุ้มก็โอ้ยเธอน่ะมันขยันอยู่แล้ว ไม่ต้องมาเสแสร้งหรอกขยันจนเนี่ย มีพี่ เอฟ ซี บางคนบอกว่าขยันมากจนเกิน <laughs> ผิดปกติหรือเปล่า ลองพาสวไปตรวจดีไหมนะคะ มีพี่ๆแซวมา ก็จริงคือแก คนอะไรหางานทำได้ตลอดเวลา ทำคนเดียวไม่พอยังมายุ่งเกี่ยวกับชีวิตเราอีกนะ
ตาเยอะจังเลย
พอแกเห็นอุ้มอยู่เฉยๆแกก็ เธอได้ทำอะไรหรือยังวันนี้คือแบบโหยบางทีอุ้มก็โมโหนะทุกคนไม่ใช่ไม่โมโหบางทีแกไปธุระใช่ไหม
กำลังใจสว
สองสามชั่วโมงกลับมา ก็คืออุ้มเก็บบ้านเสร็จอุ้มกว่าจะทำนู่นกว่าจะทำนี่ทุกคน อ่ะดู YouTube ไปดูนู่นดูอะไรไป บางทีสามชั่วโมงที่แกหายไปน่ะ เราทำงานได้ไม่เยอะ แกก็ถามว่าเธอทำอะไรไป เหมือนแบบจับผิดว่าเราทำงานไม่เยอะไม่คุ้มอ่ะแต่ละวันอ่ะทุกคนค่ะ
กลับบ้านกัน ไปคนละไอเด็กกุจิ ไอเด็กกุจิละติไอเด็กกุจิละติเก๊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  เรามีลูกที่น่าเกลียดมาก น่าเกลียดมาก สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อากาศดีมากนะคะ อยู่ที่ประมาณ พูดให้พี่ๆนะคะ น้องๆอิชาอิชานะคะ อยู่ที่สิบหกแล้วก็ถึงยี่สิบหกองศานะคะ วันนี้สำหรับอุ้มถือว่า พอดี แต่ถ้ายี่สิบหกขึ้นไปนะคะ ก็ถือว่าเริ่มร้อนแล้วนะคะ สวไปช่วยลุงกับป้าตัดหญ้าค่ะ เพราะว่า จริงๆ แกจะให้ลูกชายแกมาตัดแต่คือโทรไม่ติด ทีนี้สวก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแกไปช่วยลุงกับป้าตัดหญ้า แล้วก็วันนี้อุ้มจะทำลาซานญ่านะคะ ลาซานญ่าอุ้มจะทำแป้งนะคะ แผ่นลาซานญ่าเอง แล้วก็น้ำซอสนะคะ อุ้มก็ทำเองคืออุ้มทำเองหมดเลยค่ะทุกคนส่วนสูตรนะคะ ก็จะมีอยู่ในคลิปก่อนๆนู่นนะคะ วันนี้อุ้มก็จะทำแบบรีบๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปของเราจะยาวเกินไปค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลงมือทำลาซานญ่ากันเลยค่ะ
ในการทำแป้งลาซานญ่านะคะ ทุกคนจ๋าอุ้มเคยทำไปแล้วนะคะ หลายคลิปมากๆเลยเนาะแต่เดี๋ยวอุ้มจะบอกคร่าวๆแล้วกันนะคะ อุ้มใช้แป้งประมาณ สามร้อย กรัมนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะประมาณ หกเจ็ด ช้อนนะคะ ค่อยๆใส่ทีละช้อน สอง ช้อนนะคะ อย่าใส่ไปทีละ หมดเลย ตุ้มเดียวไม่เอานะทุกคนค่ะ เพราะว่าบางทีเนาะแป้งแต่ละแป้งแต่ละเขาเรียกว่าแต่ละมันจะมีรหัส มันจะมีความนวลของแป้งความละเอียดของแป้งไม่เท่ากันค่ะทุกคนดังนั้นก็ใส่ทีละช้อนสองช้อนไปก่อนเนาะ
ทำทุกอย่างเองหมด Wir machen alles selber. Die Soße อันนี้ทำแบบเถื่อนๆเลยนะ เพราะว่า โต๊ะตัวนี้มันเก่าแล้วตัดได้เลยค่ะ ปกติเราต้องใช้ที่ตัด รองเท้ารองเท้าช้างชุดช้างดูขาก่อน <laughs> สมาชิก รออะไรลูก ฮะ รออะไรพวกเอง กูดตั้งใจเลย
พอเราได้แป้งมาแล้วนะ ทุกคนจ๋าเราก็ค่อยๆใส่ไปทีละชั้นทีละชั้นนะคะ เหมือนเราทำ เออขนมชั้นเลยจ้ะทุกคนก็ใส่ซอสนะคะ ใครอยากใส่เห็ดแชมปิญยอง อยากใส่ เขาเรียกว่าหมูแฮม อยากใส่ไข่ต้ม ได้หมดเลยค่ะลาซานญ่านะคะ หรือใครอยากใส่เป็นสปินัทนะคะ หรือผักโขมก็ได้ค่ะ ถ้าบ้านเราผักโขมเขาก็ เป็นผักโขมฝรั่งเนาะก็จะเรียกว่าผักป่วยเล้ง อย่างนี้ก็ได้ค่ะทุกคนแล้วแต่ใครชอบเลยนะคะ ทำไมวันนี้เราทำลาซานญ่าก็คือสวอยากจะกินลาซานญ่ามา คือทั้งเดือนนี้เรายังไม่ได้ทำเลยจ้ะทุกคนค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าทำลาซานญ่ามันทำทีละเยอะนะ อุ้มก็อ่ะทำเผื่อลุงกับป้าด้วยเนาะสวก็บอกว่าเออเดี๋ยวฉันไปบอกลุงกับป้านะว่าให้มากินข้าวเที่ยงด้วยกันเดี๋ยวเออฉันก็จะต้องไปตัดหญ้าให้ด้วยเนาะเดี๋ยวฉันจะไปบอกเลย ที่สวต้องไปตัดหญ้าให้ลุงกับป้ารอบนี้อีกแล้วนะคะ ก็คืออุ้มลืมบอกทุกคนไปว่าเมื่อนู่นนะคะ ตอนที่อุ้มกลับมาจากเมืองไทยใหม่ๆอ่ะลูกชายลุงกับป้ามาค่ะในรอบหลายปีเลยนะคะ ทุกคน แล้วทีนี้พอมาก็มาบ้านลุงกับป้านะ แต่ว่า <laughs> คือต้องจ่ายค่าแรงค่ะทุกคนจ้าต้องจ่ายค่าแรงนะคะ แล้วเขาก็เอาเครื่องตัดหญ้าเอาเครื่องไดหญ้านะคะ ของลุงกับป้าไปด้วย ทีนี้พอลุงจะตัดเอง แกก็ไม่มีไง แกก็เลยมาถามสวเนาะอุ้มก็เลยว่าเออก็ไปตัดแล้วบอกแกด้วยละกันว่ามากินข้าวนะอะไรอย่างเงี้ยนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเลี้ยงขอบคุณเขาด้วยแหละลุงกับป้านะคะ ที่เขาดูบ้านให้เราตอนที่เรา ไปบ้านบนเขาสองวันคุณป้านะคะ ก็มาดูแลน้องตายนะคะ มาดูโคล่ามาดูนกมาดูปลาคือมาดูบ้านให้นั่นเอง ดังนั้นเราก็ถือเป็นโอกาสดีนะคะ ที่เราจะเลี้ยงสิ่งดีๆตอบแทนเขากลับค่ะ บางทีนะอุ้มได้ยินแต่เสียงคุณป้าแบบคุยงุมงำงุมงำอยู่กับใครอุ้มก็ชะเง้อมองไปดูนะคะอ้าวลอตตี้ก็เห่าแบบแปลกๆใช่ไหมทีนี้ก็อ้าวคุณป้านั่นเองเขาก็คุยกันอยู่สองคนสามคน <laughs> สองหมาหนึ่งคนนะคะงุมงำงุมงำอุ้มก็อ่ะให้ก็คุยกันไปบางทีอุ้มก็ไม่ได้ออกไปทักจ้าทุกคนค่ะคุณป้าน่ะแบบรักเด็กๆมากรักโคล่าลอตตี้มากนะคะรักคือชอบเป็นคนรักสัตว์นั่นเองนะถ้าจะพูดง่ายๆเนาะเสร็จแล้วค่ะหน้าตาลาซานญ่าทำเองนะคะทุกขั้นตอนก็จะประมาณนี้เลยนะคะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยกินได้ไงเลี่ยนจริงๆมันก็เลี่ยนเลยค่ะทุกคนดังนั้นนะคะเวลาใครทานลาซานญ่านะคะเขาก็จะมีสลัดทานร่วมหรือแบบเออจิบไวน์นิดนึงนะคะแต่วันนี้อุ้มไม่ได้จิบเพราะว่ามันยังกลางวันแสกๆเดี๋ยวเมาเสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวเมาเสร็จแล้วทำงานทำการต่อไปไม่ไหวนะคะก็เลยอ่ะก็จิบน้ำโค้กน้ำอะไรกับลุงกับป้าก็ว่ากันไปนะคะส่วนลุงนะคะเมื่อก่อนแกกินนะคะเหล้าขาวแต่พอคุณหมอบอกว่าเตือนนะคะห้าม <laughs> ไม่เตือนเลยค่ะคือห้ามเด็ดขาดเลยนะว่าห้ามกินเหล้าอีกแกก็เลยเลิกกินเหล้ามาเนี่ยตั้งค่ะทุกคนจะสองปีแล้วตั้งแต่อุ้มมาอยู่นะคะก็ลุงก็เลิกไปเลยค่ะแต่ก่อนนะโอ้โหสุดฤทธิ์แต่ก่อนนะไม่ต้องไม่ต้องบอกแกเลยนะคะเมื่อก่อนเหล้าขาวเลยค่ะทุกคนเหล้าขาวของฝรั่งเนาะเขาก็จะเป็นเหล้าขาวถ้าบ้านเราก็ใช้ข้าวใช่ไหมคะเป็นเป็นข้าวอะไรเงี้ยมาหมักเนาะเป็นเหล้าขาวแต่ที่นี่ก็คือเขาจะใช้ผลไม้ในการทำเหล้าขาวนะคะก็จะเป็นพวกลูกพรุนลูกเนคทารีนอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะคะรสชาติก็จะอุ้มเคยชิมนะทุกคนรสชาติจะรุนแรงกว่าบ้านเรานิดนึงนะคะแต่ถ้าใครที่ชอบเหล้าขาวอยู่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
A treći put tek na stolu.
Ti možeš?
Da, može. Pa nemoj toliko jako malo.
เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะทุกคนค่ะหลังจากที่พวกเรากลับมาจากบ้านบนเขาแล้วเนาะพอปู่มาทำธุระในเมืองใกล้ๆค่ะแล้วแกก็เลยแวะมากินกาแฟบ้านเราแป๊บหนึ่งเนาะแกก็เลยแวะนะคะไปบ้านลุงอิมเรคือลุงอิมเรกับพ่อปู่นะเขารู้จักกันมาเป็นสี่สิบปีแล้วค่ะทุกคนตั้งแต่พ่อปู่กับแม่ย่าซื้อบ้านหลังนี้ตั้งแต่สมัยบุกเบิกนะแต่ก่อนบ้านหลังนี้ที่เราอยู่ค่ะทุกคนมันจะมีคลิปแรกๆเลยนะคะตั้งแต่สมัยอุ้มทำคลิปทำ YouTube ใหม่ๆเนาะถ้าพี่ๆย้อนไปดูนะคะก็จะเห็นสภาพบ้านหลังนี้นะคะว่ามันไม่ได้ เป็นบ้านหลังสภาพปัจจุบันที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ เรามาเรโนเวทใช้เวลา สอง ปีกว่าเลยนะ ซึ่งเราไม่ได้มาทำทีเดียว เพราะว่าช่วงนั้นเราก็ยังอยู่ที่เยอรมันนะคะ แล้วก็เรานะคะต้องพึ่งพาลุงกับป้านะคะ แล้วก็พ่อปู่คือเราต้องมีคนมาช่วยดูช่างด้วยค่ะทุกคนจ๋าหลายสิ่งหลายอย่างมาก ปวดหัวมากจริงๆนะคะ ตอนนั้นแต่ตอนนี้นะคะ บ้านก็ถือว่าเสร็จ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็ดีใจนะคะ เป็นเขาเรียกว่าโล่งใจไปอีกระดับหนึ่งเนาะที่มันแบบเออทุกอย่างเรียบร้อยไปด้วยดีเนาะอ่ะอุ้มจะเล่าว่าพอพ่อไปนะคะ คุณป้าก็ชมอุ้มใหญ่เลย ชมแบบหุยอุ้มใจดี อุ้มชอบแบ่งปัน อุ้มชอบช่วยเหลือ อุ้มชอบให้นู่นให้นี่นะคะ ไปตลาดมีอะไรติดมาแอปเปิลสองลูกสามลูกก็แบ่งกล้วยสองสามลูกก็แบ่งอย่างนี้นะ จนพ่อปู่กลับมานะคะ ที่บ้านแล้วก็บอกว่าป้านะเขาชมเธอจนแค่เขาชมอ่ะ เธอก็ได้ขึ้นสวรรค์แล้วกับสิ่งที่เธอทำให้เขานะ อุ้มก็แบบชมอะไร แกก็บอกว่าก็เธอแบบชอบแบ่งปัน ชอบให้เขาก็ชมเธอในทางที่ดีนั่นแหละ เราก็อ๋อโอเค เรารู้แล้วถ้าอย่างนั้นว่าแกหมายถึงอะไร แต่บางทีอุ้มให้นะคะ ทุกคนคะ สวแกก็จะชอบเตือนอุ้มว่าบางทีการที่เธอให้น่ะ คนที่นี่นะ หรือบางคนเขาอาจจะคิดว่าเธอดูถูกเขาก็ได้นะ เขาอาจจะไม่ได้ดีใจไปเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอให้เขาก็ได้ แกก็พูดอย่างนี้นะ อุ้มก็มาคิดมันใช่เหรอคะทุกคน บางทีการที่เราให้เราหวังสิ่งดีๆนะ เราอยากเราอยากแบ่งปันคือเรามีอ่ะทุกคนค่ะ คือไม่ได้ว่าเรารวยนะ อย่างซื้อกล้วยมาห้าลูกอย่างเงี้ย กว่าที่เราจะกินหมดใช่ไหมทุกคนมันอาจจะเน่าก่อน แต่ก่อนที่มันจะเน่าแล้วเรายังแบ่งปันคนอื่นได้ เราก็แบ่งปันไปก่อนอย่างเงี้ย แต่สวก็คิดว่าบางทีอ่ะเขาอาจจะคิดต่างจากเธอก็ได้ เธอก็ให้น้อยๆหน่อยตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยให้อุ้มน้อยๆหน่อย อุ้มก็เออโอเคโอเคเดี๋ยวน้อยๆหน่อยน้อยๆหน่อยจำไว้ท่องไว้ท่องไว้วันนี้แจ็คกี้มานะคะ บางทีน้องก็หายไปสองวันสามวันนะคะ แต่ช่วงหลังๆนี่มาทุกวันนะคะ เพราะว่าอุ้มหรือไม่ก็สวให้กินอาหารทุกวัน บางทีก็ขนมปังเก่านะคะ บางทีถ้าอุ้มทำกับข้าวอย่างมีน้ำซุปต้มกระดูกนะคะ ก็จะคลุกขนมปังนะคะ ให้น้องคือน้องชอบมาก แล้วเคยให้เล็กคลีค่ะทุกคนเคยให้แบบขนมขบเคี้ยว <laughs> แจ็คกี้นะคะ กินไม่เป็น อุ้มวางไว้ใส่ถาดให้นะ ตอนเช้าก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ สวมาเห็นบอกว่า เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าแจ็คกี้เขากินไม่เป็นหรอก แล้วแกก็เลยเอาให้โคล่ากินนะคะ สรุปก็คือน้องโคล่าชอบอะไรที่แบบ เอ้ยน้องแจ็คกี้ชอบอะไรที่มันง่ายๆนะคะ ไม่แบบไม่ไฮโซหรูหรานะคะ ไม่มีขนมไม่มีอะไรนะคะ ชอบกินง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วอุ้มต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆที่แบบ คอยสนับสนุนพวกเรานะคะ คอยแบบดูโฆษณาแบบ ห้า วิ สิบ วิอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเราก็จะได้ค่าขนมเนาะ ลอตตี้ไม่เอาลูก นอกจากค่าขนมของลูกๆของเราทุกตัวแล้วนะคะ อุ้มก็ยังได้ให้นะคะ อาหารน้องแจ็คกี้ทุกวันเลยค่ะ คือถ้าน้องมาน้องก็ได้กินนะคะ บางทีฝนตกอุ้มก็ไม่ได้เทไว้นะคะ แต่ว่าถ้าอุ้มเห็นน้องก็คือน้องจะได้กินทุกครั้งเลยค่ะ นี่ก็เห็นไหม ตอบแทนด้วยการอ้าถูฉันหน่อย ถูฉันหน่อย <laughs> เมื่อก่อนลอตตี้เห่านะคะ ดังมากเลย เดี๋ยวนี้ก็มีเห่าบ้าง แต่ก็ไม่เหมือนกับช่วงแรกๆแล้วค่ะ อะไรหรอ เย่ไม่เอา รีบใส่หรอ <laughs> ส่วนโคล่าก็กลัวอุ้มให้แจ็คกี้กินนะคะ ก็รีบจัดการกินให้หมดเลย กินให้หมดเลยลูกทางนั้นอ่ะ กินหมดเลย ลอตตี้ไม่เอาเองน่ะ ตัวเท่ากับหมอย ถ้าเขากินหัวน่ะ ไม่รอด แต่ว่าแจ็คกี้น่ะเป็นหมาใจดี มาแล้วค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคอมเมนต์และก็กำลังใจดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> จะสองทุ่มแล้วดูซะทุกคน ไม่จะแล้ว สองทุ่มสิบนาทีแล้วนะคะ สองทุ่มสิบนาทีแล้วดู สว่างมากค่ะ อืม น่ารักใครน่ารักจังเลย รักใครน่ารักจังเลย โอ้ยโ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 ย